รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะเพื่อนๆ เวลาเราทำงานร่วมกันไม่ว่าจะกับใครก็ตาม เราก็ควรจะมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจริงใจต่อกัน การงานเหล่านั้นจึงจะประสบผลสำเร็จไปตามจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ค่ะ และในวันนี้หนูดีก็มีเรื่องราวของเพื่อนๆ ที่นำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นำมาปรับใช้ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่เพื่อนๆเยาวชนที่นี่ได้ทำร่วมกันนั้น ทุกคนต่างยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจริงใจต่อกัน อีกทั้งยังสร้างสรรค์และมีประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะในทุกๆเช้านักเรียนที่นี่ ทุกคนก็จะมาร่วมกันทำความสะอาดของโรงเรียน ดูแลความเรียบร้อยของห้องเรียนเป็นประจำทุกวัน ในช่วงพักกลางวันก็จะผลัดกันมาทำหน้าที่ช่วยเหลืองานในโรงอาหาร เพื่อจัดอาหารกลางวันให้กับน้องๆอนุบาลก่อน และพี่ๆประถมจึงค่อยมารับประทานอาหารกลางวันทีหลัง ด้วยความที่โรงเรียนแห่งนี้มีคุณครูน้อย และมีนักเรียนไม่มาก ไม่มีเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวก ทุกคนที่นี่จึงมีความมุ่งมั่น และตั้งใจให้โรงเรียนของตัวเองสะอาดและน่าอยู่ และอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันค่ะ
ความประทับใจของผมที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 คือด้านการกีฬาครับ ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในหลาย ๆ ด้าน แต่ที่ผมจะมากล่าวถึงคือด้านการกีฬาครับ พระองค์ทรงสนใจในด้านกีฬามาตั้งแต่พระเยาว์ อาทิเช่น สเก็ตน้ำแข็ง สกี เรือใบ และแบดมินตัน พระองค์ทรง เป็นแบบอย่างที่ดีในการมีวินัย
เด็กคนที่ยากจนสามารถเข้ามาอยู่ได้ค่ะ แล้วก็ ทำให้คนที่ไม่มีการศึกษาสามารถเข้ามาศึกษาในโรงเรียนที่พระองค์สร้างไว้ค่ะ ให้ทุกคน นำความรู้ที่พระองค์ให้ไปใช้ในชีวิตของทุกคนค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มาเรียนโรงเรียนของในหลวงค่ะ อยากให้ทุกคนรักสามัคคี และก็กตัญญูกตเวทีค่ะ
หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็ จะพอเพียงประหยัดแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ
หนูประทับใจในเรื่องการพออยู่พอมีพอใช้ค่ะ หนู จะนำ คำสอนของพ่อมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคน รู้จักรักสามัคคีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ
ยังทำดีตามพ่อสอน
ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า ผู้ที่มีความสุจริตและบริสุทธิ์ใจ แม้จะมีความรู้น้อย ก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้ มากกว่าผู้ที่มีความรู้มาก แต่ไม่มีความสุจริต ไม่มีความบริสุทธิ์ใจ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2533